วันนี้เราจะมาถาม ChatGPT ว่า วิธีที่ทำให้ลูกหนี้คืนเงินแบบง่ายๆ ต้องทำยังไง ขอความเห็นหน่อยครับ
การทำให้ลูกหนี้คืนเงินอย่างง่ายๆ อาจจะต้องใช้วิธีการที่สุภาพ และเน้นการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือขั้นตอนที่สามารถทำได้ หนึ่งติดต่ออย่างเป็นกันเอง เริ่มด้วยการติดต่อเพื่อพูดคุยในเรื่องทั่วไป ไม่ใช่เริ่มต้นด้วยการทวงเงินทันที เพื่อให้บรรยากาศเป็นมิตร และลดความเครียดของลูกหนี้ สอง ระบุวันที่ครบกำหนดชัดเจน เตือนลูกหนี้ถึงวันที่ครบกำหนดของการคืนเงิน และให้ข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับยอดเงินที่ต้องคืน สาม เสนอวิธีการชำระคืนที่หลากหลาย ให้ลูกหนี้เลือกวิธีการชำระคืนที่สะดวก เช่น โอนเงินผ่านธนาคาร ชำระเป็นเงินหรือผ่านแอปพลิเคชันการเงินต่าง สี่ เสนอการเจรจาเงื่อนไขการคืนเงินใหม่ ถ้าลูกหนี้มีปัญหาในการคืนเงินตามกำหนดเดิม ให้เสนอการเจรจาปรับเงื่อนไขการคืนเงินใหม่ ที่สามารถรับได้ทั้งสองฝ่าย ห้า ให้กำลังใจและให้คำแนะนำ ช่วยให้ลูกหนี้รู้สึกว่าคุณต้องการช่วยเขามากกว่าที่กดดัน ซึ่งอาจทำให้เขามีแรงจูงใจที่ที่จะคืนเงินให้เร็วขึ้น หก ติดตามอย่างต่อเนื่อง ทำการติดตามการคืนเงินอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่ควรเป็นการกดดัน ให้เป็นการตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือ เจ็ด เสนอสิ่งจูงใจ บางครั้งการเสนอสิ่งจูงใจเล็กๆน้อยๆ เช่น การลดดอกเบี้ยหรือให้เวลาคืนเงินเพิ่มเติม สามารถช่วยกระตุ้นการคืนเงินได้ ถ้าลูกหนี้ยังไม่ยอมคืนเงิน คุณอาจต้องพิจารณาใช้วิธีการที่เข้มงวดขึ้น เช่น การให้คำเตือนทางกฎหมาย หรือพิจารณาดำเนินการทางกฎหมาย